สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
วันนี้กินข้าวแล้วถามตัวเองฉันจะแบ่งปันเวลาและพลังงานให้ใครมีความสุขได้บ้าง
เรา สุขสำราญ ชมสวน
คนที่ให้ความสุขเหงาไม่เป็นหรอกค่ะ แต่คนที่เหงาคือคนประเภทไหนรู้ไหมคะ คอยความสุข คนที่คอยความสุขเนี่ยค่ะจะเหงา ทำไม่ได้ แต่คนที่ให้ความสุขไม่ต้องคอยเลยค่ะ เห็นหรือยังว่าที่เราเหงาอยู่เนี่ยเพราะเรา คอย เห็นตัวเองหรือยัง ถ้าชีวิตมีอยู่ขณะเดียวคือขณะนี้เท่านั้น ถามว่า ถ้าเราจะมีความสุข เราจะสุขเมื่อไหร่คะ ทำไมไม่สุขเดี๋ยวนี้ ทำไมไม่กลับมาสุขเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงโหยหาความสุขที่ผ่านมาเมื่อวันวานนี้ ทำไมต้องมีเขาเราถึงจะสุข แล้วถ้าเผื่อเราไม่มีเขาในวันนี้ ทำไมเราไม่สุขเพื่อเขา ถามว่าทำไมเราถึงไม่อยู่อย่างมีความสุขเพื่อคนที่เรารักที่จากไปคะ อะไรขีดกั้นเราไว้หรือ หัวใจของเราที่คิดผิดเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะความคิดผิดของเรา จงมีความสุขเพื่อคนที่ไม่ได้อยู่กับเรา ที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ และอย่ารอคอยว่า พรุ่งนี้ฉันถึงจะสุข เพราะไม่แน่ว่าพรุ่งนี้จะมีเราหรือไม่ เพราะเราได้เห็นแล้วว่าคนที่เรารัก ก็ยังไม่ได้อยู่กับเราเลยวันนี้ เขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่าเขาจะตาย ก็เหมือนอย่างที่เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะตาย เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนเชยนะถ้าจะสุขสุขเดี๋ยวนี้ อย่าเป็นเด็กอาภัพ อย่าเป็นคนอาภัพ ที่ไม่รักตัวเอง วันนี้ทุกคนมาด้วยความรัก ที่อยากจะทำให้ตัวเองมีความสุข จึงอยากส่งความปรารถนาดีไปยังเด็กๆที่อยู่ในครอบครัวของท่านและในโรงเรียนของท่านว่าเด็กๆเหล่านั้นจะเป็นเด็กมีบุญต่อเมื่อได้อยู่ใกล้ผู้ใหญ่ที่มีความสุขอย่างนี้ อย่าไปหาเงินมาเลี้ยงลูกเลยนะคะ เงินได้แต่ความสะดวกแต่เงินไม่ได้ทำให้เกิดความสุข ได้ความสะดวก อย่าทอดทิ้งความสุขของเราแล้วไปหาความสะดวก แต่จงมีความสุข ในขณะที่เราต้องทำมาหากิน อย่าเคร่งเครียดกับการทำมาหาเงิน จงสุขที่ได้ทำมาหากิน และท่านจะรู้ว่าทุกวันนี้ท่านก็เหลือกินแล้ว กินไม่เท่าไหร่ ไอ้ที่งกเอาไว้อะเยอะ กินน่ะไม่เท่าไหร่หรอกพูดจริง กินนิดเดียว ไอ้ที่เอาไว้ให้มันเป็นตัวตนหน้าตาของเรา เช่นต้องเอาไว้แข่งกับคนอื่นว่าฉันฉลาดฉันเก่งฉันหาได้เยอะ ตระกูลฉันเป็นเศรษฐีเพราะฉันมีเงินเยอะ เป็นเศรษฐีจริงต้องรู้จักให้นะ เศรษฐีแปลว่าผู้ให้ ผู้ที่มีความสุขที่จะให้ด้วยเราเรียกว่าเศรษฐี มีความสุขที่จะให้ ถามว่าไม่ต้องมีเงินเป็นเศรษฐีได้ไหมคะ เป็นได้เลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยเศรษฐีเต็มศาลาเลย มีความสุขที่จะให้ ไม่ต้องมีเงินก็เป็นเศรษฐีได้แต่คนรวยเนี่ย จะราบรื่นหรือไม่รับรองไม่ได้ รวยแล้วราบรื่นก็โชคดีไปแต่ถ้าเผื่อว่ารวยแล้วลุ่งลิ่งล่ะ เมื่อวานนี้มีเด็กคนหนึ่งพอคุณยายสอนเดินจงกรมตอนบ่ายคุณยายบอกว่าเร็วได้แต่อย่าลุ่งลิ่งนะอย่าหลุดลุ่ยแล้วลุ่งลิ่ง ลูกแอนซิเรียมก็ถามคุณยายก็บอกว่า กอดน้องไว้กอดน้องไว้ ก็ถามว่าลุ่งริ่งเป็นยังไงล่ะคะลุ่งริ่ง ลุ่งริ่งเป็นยังไงคะ เคยเห็นชีวิตตัวเองฉีกขาดแล้วลุ่งริ่งไหมคะเคยเห็นไหมคะ ไหนใครเคยมีชีวิตที่ลุ่งริ่งยกมือขึ้น เก่งมากที่เปิดเผยพวกที่ไม่ยกเนี่ยเขาไม่รู้ว่าลุ่งริ่งเป็นยังไงแต่ฮะ แต่จากนี้ไปอย่าให้ตัวเองลุ่งริ่ง ด้วยเมตตาที่มีต่อตัวเอง คนอื่นเมตตาเรายังไม่เท่าเราเมตตาต่อตัวเราเองเลยนะลูก ถ้าเราเมตตาต่อตัวเราเองเราจะมีพลังให้คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นต้องกลับมาเมตตาตัวเอง เมตตาตัวเองนะครูแอน ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ ต้องพูดภาษาอังกฤษไหมเนี่ยกลับมาเมตตาตัวเอง มีความสุข ที่ยังได้หายใจแทนคนที่เรารัก ที่ไม่มีลมหายใจแล้ว ถ้ารักเขาจริง ต้องทำให้เขา รู้ว่า เรายังเป็นสุข เพื่อเขา กลับมามีความสุขเพื่อเขา พวกเราอยากจะบอกว่าบางครั้งในชีวิตเนี่ย เราไม่รู้หรอกค่ะว่าคนที่เรารักจะตายจากเราวันนี้ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าวันนี้คือวันตายของเรา ถามว่าแล้ววันนี้ที่คุณยังมีคนที่รักอยู่คุณทำอะไรกับเขาคะ คุณทำอะไรกับพ่อแม่คุณ ที่เขารักคุณคะ ตวาดใส่เขา แสดงความรุนแรงกับเขา เพราะคุณไม่รู้ว่า โอกาสที่คุณอยู่กับเขามันสั้นลงทุกทีหรือเปล่า ความจริงเมื่อเราได้อยู่ด้วยกันเนี่ยโอกาสที่เราจะอยู่ด้วยกันมันสั้นลงทุกทีนะคะ คนดีฟังเรื่องนี้ไว้หน่อย เมื่อเราได้รักใคร และได้อยู่กับใครจงรู้เถอะ โอกาสที่ดีที่สุดคือที่นี่และเดี๋ยวนี้เพราะมันสั้นลงทุกทีค่ะ ชีวิตเราสั้นลงทุกขณะค่ะ ขอให้ความสั้นนี้เป็นความสดชื่นของเรา ดีกว่าความสั้นนี้เป็นความเจ็บปวดของเราไม่ใช่หรือ อยู่ให้สั้นลงแล้วนั่งทะเลาะกันมีประโยชน์เหรอคะ ต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองแล้วทิฐิถือดี แล้วก็ทุกข์ ใครขาดทุนคะ เราขาดทุน กรุณากลับไปหากำไรในชีวิตให้เป็นนะคะ จากนี้ไปถ้าใครที่อยู่ข้างหน้าเราเขาเป็นคนพิเศษสำหรับเราจริงๆเพราะ เราจะมีความสุขกับเขาให้มากที่สุด จะไม่พูดที่จะทำให้เขาทุกข์ยาก จะไม่แสดงสีหน้าและท่าทางที่ทำให้เขารู้ว่าเรา รังเกียจเขาเลย ทุกการกระทำและทุกคำพูด เราจะฟังด้วยหัวใจของเรา ว่าเขาทุกข์อะไร เขากำลังจะบอกเราว่าอะไร เขากำลังจะบอกเราว่าเขากำลังโกรธ แล้วถ้าเผื่อเรายังเข้าใจเขาด้วยหัวใจของเราเราจะเข้าไปเป็นเพื่อนที่จะทำให้ความโกรธนั้นสงบระงับไม่ใช่เอาตัวเองออกไปกลางแล้วบอกว่าเธอไม่ควรจะโกรธเพราะฉันไม่ได้ทำอะไรให้เธอ จริงค่ะบางทีเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาแต่การที่เราไม่ยอมรับและโอบกอดคนที่เรารักที่กำลังโกรธนั่นแหละค่ะเรากำลังทำ กลับไปถนอมคนที่เรารักด้วยหัวใจของเราที่เข้าใจเขาเถอะค่ะ เราอย่าปล่อยให้ตัวเองเหงา อย่าปล่อยให้ตัวเองเหงา ใครเคยเห็นตัวเองเหงายกมือขึ้น อ๋อดีมาก ใครที่กำลังเหงายกมือขึ้น กำลังเหงาเลย อ้าวพระเอก เหงาเหรอลูกไหนออกมานี่สิเหงาเพราะอะไรมาสิ แหมยกมือว่าฉันกำลังเหงา เอาเบนมาเลย เป็นเพราะไม่มีใครให้ความสำคัญแล้วหรือ มาหาคุณยายสิ โอ้เด็กๆมาอีกเยอะเลยเอาเด็กๆเข้ามาค่ะ ถอดรองเท้าแล้วเข้ามาเลยนะลูก มาหาคุณยายหน่อยนะ ทำไมถึงยกมือว่ากำลังเหงา เอามาคุณยายกอดหน่อยถ้ากำลังเหงา มากอดหน่อย นะ ถ้ากำลังเหงาต้องกอดหน่อยเด็กที่กำลังเหงาคุณยายต้องกอด เอาเบนกอดคุณยายหน่อยสิ เหงาเพราะเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า ใช่เห็นมา เหงาเพราะเรียกร้องความสนใจวันนี้คุณยายไม่ทักฉันเป็นกรณีพิเศษเลยฉันก็เลยเหงาเห็นไหมคุณยายบอกแล้วถ้าเขาต้องการนะคะแม่ก็กอดเขาหน่อยนะถ้าเหงาไปหาแม่ปะ เด็กๆมาอีกเยอะเลยมาจากไหนล่ะลูก แล้วคุณยายภาวนาไปแล้วเด็กๆมานั่งข้างหน้าเลยค่ะมาเบาะข้างหน้าเลยลูกมา เบาะข้างหน้าเลย ที่นี่นะคะในวันเสาร์อาทิตย์ถ้าผู้ใหญ่หลายคนมาจะเห็นว่าคุณยายสามารถภาวนาได้ทั้งกับเด็กเล็กๆไปจนถึงคนแก่ เดี๋ยวบ่ายวันนี้ถ้าฝนมันไม่ตกมากนะคุณยายจะพาเด็กๆเดินจิ๊กโกมาจากไหนคะ มาจากไหนลูก มาจากไหนครับ
มาจาก
มา
นั้น
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปังปอน
ชื่ออะไรนะลูก
ชื่อปังปอน
ปังปอนปังปอนมากับใคร
มากับตอนนั้น
มากับสองคนนั้นแล้วสองคนนั้นคือใครล่ะลูก
ให้เจอัน
ปังปอนอายุเท่าไหร่
อายุ8 ขวบ
ว้าว ปังปอนนับผิดแล้ว <laughs> มาอย่าหัวเราะสิลูกอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะปังปอนปังปอนเกิดมาตั้ง8 ขวบแล้วนะปังปอนคิดว่าอย่างนั้น ปังปอนผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ได้
ผู้ชายปังปอนเกิดมา นับสิคะนี่อะไรคะ 1
1 2
2มั้ง2 ขวบมั้งฮะใครพามาปังปอนกี่ขวบ
3 ขวบ
อ๋อกี่ขวบนี่ลูกอย่างนี้กี่ขวบคะ
3 ขวบ
3 ขวบปังปอนอายุ3 ขวบนะลูก ให้คุณยายกอดปังปอนหน่อยนะ อุ้ย อ้าวค่ะปังปอนไปอยู่กับพี่สาวสิจ้ะ อยากโตเป็นสาว8 ขวบนะคะ เอาละค่ะวันนี้มีเด็กๆมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วแต่ก่อนที่พวกเราจะภาวนาสุดท้ายกับเด็กๆคุณยายขออนุญาตเด็กๆพูดกับผู้ใหญ่สักนิดนึงได้ไหมคะ เด็กๆอนุญาตให้พูดกับผู้ใหญ่หน่อยได้ไหมคะ อดทนสัก10 นาทีนะแล้วเดี๋ยวคุณยายจะภาวนากับเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้แม่เริ่มต้นตั้งประเด็นคำถามว่าถ้าเรารู้ว่าเรากำลังเหงาเราควรทำอย่างไรคะ ฟังให้ดีนะคะอย่ารังเกียจเจ้าตัวเหงา เมื่อใดก็ตามที่เรารู้ว่าเรากำลังเหงาเด็กสาวๆฟังคุณยายไว้นะลูก คุณยายอยากให้เด็กๆฟังไว้นะคะ จงหันกลับไปดูแลมัน กลับไปดูแลเจ้าตัวเหงาในใจของเรา วิธีการง่ายๆเวลาภาวนา เมื่อหายใจเข้า ฉันรู้ว่าฉันกำลังเหงา ฟังให้ดีนะคะ อย่ารังเกียจเจ้าตัวเหงา อย่าหยาบคายกับความเหงา แต่จงรู้ว่า เราจะ เข้าไปโอบกอดตัวเราเพื่อให้เรา ยุติความเหงาได้ เมื่อหายใจเข้าฉันรู้ตัวว่าฉันกำลัง เหงา หายใจเข้าอย่างอ่อนโยนเลยค่ะลองดูนะคะ มีรอยยิ้มไว้สำหรับเราเมื่อได้เห็นเจ้าตัวเหงา เด็กหลายคนที่คิดที่จะฆ่าตัวตายและหลายคนที่นอนไม่หลับ และหลายคนที่ทอดทุระที่จะเข้าไปโอบกอดตัวเองเพราะเขาไม่เคยรู้ว่า ถ้าเขาอิ่มและเขาเต็มเหงาจะหายไป ความเหงาคือความพร่อง เราจึงต้องเติมเต็มตัวเรา ความเหงาคือความพร่องเข้าใจคำว่าพร่องไหมคะจิตที่พร่อง จิตที่โหยหาหรือบางทีมันมีคำถามนี้อยู่ในใจของเราว่าทำไมถึงต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมทำไมและทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉัน ถ้าฉันรู้อย่างนี้ถ้าฉันเก่งกว่านี้ถ้าฉันโปรเทคได้มากกว่านี้ สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น ขอความกรุณาฟังหน่อยนะคะ คุณไม่ได้นางคุณไม่ใช่เป็นนางฟ้ากายสิทธิ์ คุณไม่สามารถลิขิตอะไรบางอย่างที่แต่ละคนเขามีมาแล้วหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณเก่งอย่างไรเรื่องนี้ก็เกิดขึ้น ให้คุณเก่งอย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเพราะ ไม่มีการเกิดขึ้นกับเราที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญสักเรื่องเดียว อย่าเหงากับความจริงที่ไม่ใช่เป็นความบังเอิญเลยนะ คุณอย่าโทษตัวเอง เพราะไม่มีอะไรในโลกนี้เป็นการบังเอิญแม้แต่การพบกันของเราครั้งนี้ก็ไม่ใช่เป็นการเกิดขึ้นครั้งแรก และไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกอย่างถูกกำหนดมาหมดแล้วทั้งสิ้น ไม่มีการพบกันครั้งแรก ไม่รู้ว่าเราพบกันแล้วกี่ครั้ง ในการเวียนว่ายตายเกิดในโลกใบนี้ ตราบใดที่เรายังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เรายังต้องเวียนว่ายและพบกัน อย่าให้การพบกันเป็นการสร้างความเป็นเจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นอย่าทอดทิ้งตัวเองเมื่อได้เกิดอะไรขึ้นกับคนที่เรากำลังสูญเสีย เรื่องที่หนึ่ง กอดตัวเองไว้แล้วบอกว่าฉันไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อำนาจของความเหงาอีก เพื่อคนที่เรารัก หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะดูแลตัวฉันเอง และคนที่เรารักที่สุดคือตัวเราค่ะ หายใจออกเมตตาคือคำตอบในตัวฉัน แม่จะลองให้ทุกคนเอามือมาซ้อนกันบนหน้าตักแล้วหลับตาลงภาวนากับเจ้าตัวเหงา ให้พี่โอเอลองดูเด็กๆที่นั่งหลับตาน่ารักมากเลย ตั้งกายให้ตรง ปล่อยไหลให้สบาย เมื่อหายใจเข้า ฉันรู้ตัวทั่วพร้อม ว่าฉันกำลังหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ฉันจึงยิ้ม หายใจเข้าอีกครั้ง ฉันดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะ และเมื่อหายใจออก ปัจจุบันขณะ เป็นเวลาที่ดีที่สุดของฉัน กายฉันนั่งอยู่ที่นี่ ใจฉัน ก็อยู่ที่นี่ ลมหายใจ เป็นสะพานเชื่อมกาย กับใจของเรา ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะกลับมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง ชีวิตที่มีความสมดุล เพราะมีกายกับใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้ากายนั่งอยู่ที่นี่ ใจไปนึกถึงความสุขเมื่อวันวาน แล้ววันนี้ไม่มี เราจะเหงา กลับมามีความสุข ที่ได้หายใจ เข้า ที่อ่อนโยน และคืนลมหายใจออกสบายๆอย่างผ่อนคลาย จังหวะของชีวิต คืออ่อนโยน และผ่อนคลาย สัก 2-3 นาที เราจะกลับมา เข้าใจจิตเดิมแท้ของเรา ลองพยายาม ความเหงาจะหายไป ถ้าลมหายใจเบา กายก็เบา และใจก็จะสงบระงับ เมื่อใจสงบระงับ ให้สังเกต ใจเราบริสุทธิ์ ตั้งมั่น และว่องไว การคิดข้างใหม่ของเรา จะแข็งแรงขึ้น ไม่ลังเลสงสัยต่อชีวิตมากขึ้น เราจะไม่สับสน และลังเลสงสัย เมื่อเรากลับไปดูแลตัวเองอย่างดี คือแข็งแรงและจิตเป็นอิสระมากขึ้น จะขอเชิญชวนให้เราได้ระลึกถึง สรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา อย่างกว้างขวาง ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ การแผ่เมตตาอย่างไม่เลือกปฏิบัติ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของเราเนี่ยแหละ เราจะไปถึงบุคคลที่เรารักได้ ด้วยจิตที่มีกำลัง ขอให้เราตั้งใจว่าตาม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมด ทั้งสิ้นเถิด ก็ขออนุโมทนาต่อการปฏิบัติและแผ่เมตตาของท่านทั้งหลาย ขอพระบารมี แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบารมีแห่งพระธรรม พระบารมี แห่งพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย จงคุ้มครองดวงจิตของท่านทั้งหลาย ให้รู้ตื่นและเบิกบานอยู่เนืองนิด มีชีวิตที่แจ่มใสอยู่ในปัจจุบันขณะ เป็นมนุษย์ที่แท้ ไม่ตกเป็นแค่เหยื่อของอารมณ์ ขอให้ท่านกลับมา ดูแลจิตใจของท่านให้มีเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิ ความรู้ตื่น คือรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะ ตื่นจากความเศร้าหมองตื่นจากความเหงา ตื่นจากอคติและการเพ่งโทษ หรือรวมเรียกว่าตื่นจากอวิชชาคือความหลับไหล ไม่รู้เท่าทันความเป็นจริง แล้วท่านจะเบิกบานเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึงด้วยการปฏิบัติของท่านเอง สัพพีทิโยวิวัชชันตุ ความจังไรทั้งปวงจงบำราบไป ด้วยความไม่ประมาทในเหตุ ด้วยการปฏิบัติที่ท่านพึ่งตัวเองขออนุโมทนา ท่านจะพ้นทุกข์ได้ด้วยการพึ่งตัวเองจริงๆนะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า เราจะพ้นทุกข์ได้ด้วยตัวเราเองเท่านั้นแต่มีคนอื่นเป็นกัลยาณมิตร
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ